ในปี สองร้อยหก หลังจากที่ชาลอตได้เข้ามารับใช้ตระกูลโลเวน เวลาก็ผ่านมา สาม ปีแล้ว ในตอนนี้เขตคานาเลที่อาวอาศัยอยู่ ก็ได้มีข้อพิพาทกับแคว้นชัย เลเวนก็เลยถูกเรียกตัวไปในสนามรบหลายต่อหลายครั้ง และทุกครั้งเลเวนก็จะพาตัวของชาลอตไปด้วย ซึ่งความเก่งกาจของชาลอตนั้น ก็ทำให้เธอเป็นที่หวาดกลัวในสนามรบ จนเธอได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงเปลวเพลิงแห่งโลเวน และช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อาวก็ได้มีน้องฝาแฝดสองคน โดยผู้ชายมีชื่อว่าไค ส่วนผู้หญิงมีชื่อว่าเรน ในเช้าวันหนึ่งริชก็ได้มาบอกอาวว่าเขาไปเจอคนที่น่าจะมีพรสวรรค์ เป็นคนจากตระกูลนักล่าที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในป่าแถวนี้ อาวที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยชวนริชไปหาคนคนนั้น เพื่อที่จะชักชวนให้มาทำงานให้ตระกูลโลเวน ทางด้านชาลอตที่ว่างงานอยู่พอดี ก็เลยขอไปกับทั้งสองคนด้วย ระหว่างเดินทางทั้งสามคนก็ได้ไปเจอกับชายสองคนที่กำลังล่าหมูป่าอยู่ อาวก็เลยลองใช้สกิลประเมินชายสองคนนี้ดู ซึ่งคนเสื้อขาวมีชื่อว่ากาทอสคีชาอายุ สิบสอง ปี ส่วนคนเสื้อดำมีชื่อว่ามาร์คคีชาอายุ สิบเอ็ด ปี ทั้งสองคนมีค่า status ค่อนข้างสูงกว่าคนธรรมดาอยู่นิดหน่อย อาวก็เลยขอคุยกับทั้งสองคน เพื่อที่จะชักชวนให้มาเป็นทหารของตระกูลโลเวน พ่อของทั้งสองคนที่รู้แบบนั้นก็ดีใจมาก ที่ลูกชายทั้งสองคนจะได้สร้างชื่อเสียง ในฐานะทหารของตระกูลโลเวน ในระหว่างที่พูดคุยกันนั้น พ่อของทั้งสองคนก็ได้ชมเอาว่าเอามีสายตาที่เฉียบแหลมมาก สมกับเป็นลูกชายของท่านเจ้าปกครองที่ดิน ถ้าหากเทียบกับลูกชายคนเล็กของเขาที่มีอายุไล่เลี่ยกันแล้ว ลูกชายของเขาเทียบไม่ติดเลย ซึ่งลูกชายคนเล็กก็มีชื่อว่าโรเซล ดูภายนอกก็เป็นแค่เด็กธรรมดา ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่พอเอาใช้สกิลประเมินดู เอาก็ตกใจแบบสุดๆ เพราะค่าสติปัญญาของโรเซลนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า เทียบเท่ากับสติปัญญาของคุโรดะคัมเบได้เลย เอาก็คิดในจักรวรรดิซามาฟอสคงจะไม่มีใครมีสติปัญญาเหนือกว่าโรเซลอีกแล้ว ถึงแม้ว่าค่า status ด้านอื่นๆจะต่ำ แต่ถ้าโตขึ้นเขาจะต้องเป็นข้ารับใช้ที่เก่งกาจแน่ๆ เอาที่คิดได้แบบนั้น ก็เลยบอกกับพ่อของโรเซลไปว่า เขาอยากจะขอให้โรเซลมาเป็นข้ารับใช้ของเขา พ่อกับพี่ชายทั้งสองคนที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ เพราะในสายตาของพวกเขา โรเซลนั้นเป็นแค่เด็กธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่เอาก็บอกว่าโรเซลนั้นมีพรสวรรค์ เพราะงั้นมาเป็นข้ารับใช้ของเขาเถอะนะ โรเซลที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ เพราะคิดว่าการเป็นข้ารับใช้ของขุนนาง เขาจะต้องไปต่อสู้ในสนามรบ โรเซลก็เลยปฏิเสธเอา และเข้าไปขังตัวอยู่ในห้อง พ่อของโรเซลที่เห็นแบบนั้นก็บอก จะให้เด็กคนนั้นไปต่อสู้แบบนั้นคงจะไม่ไหวหรอก เพราะเด็กคนนั้นไม่ได้เก่งเหมือนพวกพี่ๆ เอาก็บอกความสามารถของโรเซล ไม่ใช่ความสามารถทางด้านทหารราบ แต่เป็นความสามารถทางด้านยุทธศาสตร์ที่ต้องใช้สติปัญญา โรเซลนั้นมีสติปัญญาที่ยอดเยี่ยม เขาจะต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับตระกูลโลเวนได้แน่ พอพูดจบเอาก็ได้เข้าไปในห้องของโรเซล เพื่อที่จะชักชวนโรเซลอีกครั้ง พอเข้ามาเอาก็เห็นว่าโรเซลนั้นกำลังอ่านหนังสืออยู่ ซึ่งหนังสือที่โรเซลอ่านก็เป็นหนังสือที่แม่ของเขาเคยอ่านให้ฟัง โรเซลก็บอก ในตอนที่เขาได้อ่านหนังสือ เขาจะลืมเรื่องที่ไม่ชอบและจะสงบจิตสงบใจได้ เขาเลยชอบอ่านหนังสือเอามากๆ แต่ทั้งบ้านก็มีหนังสืออยู่เล่มเดียว เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยชวนโรเซลไปที่ห้องสมุดของตระกูลโรเวนด้วยกัน เอาก็บอกอีกว่าเขาจะมอบหนังสือให้กับโรเซลด้วย โรเซลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลงพร้อมกับที่บอกให้พวกพี่ๆของเขาไปด้วย พอมาถึงที่คฤหาสน์ของตระกูลโรเวน เอาก็บอกให้ชาลอตพาพวกพี่ๆของโรเซลไปดูที่โรงฝึกของทหาร ส่วนเอาก็พาโรเซลไปที่ห้องสมุด พร้อมกับที่บอกให้โรเซลอ่านได้ตามสบาย ส่วนตัวเขาต้องขอตัวไปเรียนหนังสือก่อน ตัดมาในตอนเย็น พอเอากลับมาที่ห้องสมุดก็ได้เห็นว่าโรเซลนั้นหลับคากองหนังสือที่อ่านอยู่ เอาที่เห็นแบบนั้นก็ได้ลองใช้สกิลประเมินโรเซล ซึ่งก็ดูเหมือนว่าค่าสติปัญญาของโรเซลนั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่เพิ่งอ่านหนังสือไปได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ในตอนนั้นพวกพี่ๆของโรเซลก็มาที่ห้องสมุดพอดี และเห็นว่าโรเซลกำลังหลับอยู่ ทั้งสองคนก็ได้บอกโรเซลดูท่าทางสนุกน่าดูเลยนะ ทั้งๆที่ก็อ่านหนังสือไม่ออกเลยแท้ๆ ซึ่งพี่ชายทั้งสองก็คิดว่าโรเซลนั้นอ่านหนังสือไม่ออก เพราะพวกเขาไม่เคยเรียนหนังสือกันมาก่อน เอาที่รู้แบบนั้นก็ถามกับโรเซลว่าเขาอ่านหนังสือพวกนี้ได้ยังไง โรเซลก็บอกในตอนที่แม่ของเขาอ่านให้ฟัง เขาก็เลยลองจับคู่ตัวหนังสือดู นั่นก็เลยทำให้เขาอ่านหนังสือได้ด้วยตัวเอง อีกครั้งโรเซลยังจำเรื่องในสมัยที่ยังเป็นเด็กได้ทั้งหมดด้วย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยากแบบสุดๆ เอาที่รู้แบบนั้นก็เลยจะหาวิธีชวนให้โรเซลมารับใช้ตระกูลของเขา ริกก็ได้เสนอว่าควรจะสอนวิธีล่าสัตว์ให้กับโรเซล เพื่อที่โรเซลจะได้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น วันต่อมาเอาก็ได้มาสอนให้โรเซลล่าสัตว์ด้วยวิธีการใช้กับดัก เอาก็บอกพลังกายไม่ใช่อาวุธเพียงอย่างเดียว อาวุธของโรเซลก็คือสติปัญญา ถ้าหากโรเซลสามารถสร้างกับดักด้วยสติปัญญาของตัวเองได้ พ่อของโรเซลจะต้องยอมรับในตัวโรเซลแน่ จากนั้นทุกคนก็ได้ช่วยกันสร้างกับดักที่โรเซลเป็นคนคิดขึ้นมา ซึ่งกับดักที่สร้างขึ้นมานั้นก็จับหมูป่าได้เยอะเอามากๆ พ่อของโรเซลพอได้เห็นความสามารถของโรเซล ก็บอกให้โรเซลออกไปจากบ้านได้ พร้อมกับฝากให้เอาช่วยดูแลโรเซลด้วย โรเซลที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าพ่อนั้นเกลียดเขาและไล่เขาออกจากบ้าน ตัดมาในตอนกลางคืน พี่ๆทั้งสองก็ได้มาขอบคุณพ่อพร้อมกับที่บอกว่าเขาทั้งสองจะทำผลงานในฐานะทหารให้ดีที่สุด โรเซลที่ยังไม่นอนก็ได้ยินเรื่องที่ทั้งสามคนคุยกัน พี่ๆก็ได้ถามพ่อว่าทำไมถึงทำแบบนั้นกับโรเซล พ่อก็ได้บอกโรเซลสมควรที่จะเกลียดพ่อ เพราะพ่อดันมองไม่เห็นพรสวรรค์ของโรเซล เอาแต่มองตรงจุดที่ด้อย พ่อเลยรู้สึกว่าตัวพ่อนั้นไม่สมควรจะเป็นพ่อ พ่อก็เลยไล่โรเซลให้ออกจากบ้าน เพื่อที่จะให้โรเซลได้ใช้ชีวิตในที่ที่พรสวรรค์ของเขาจะฉายแสงได้ ถ้าบอกให้โรเซลออกไปดีๆ ด้วยนิสัยของโรเซลแล้วก็คงจะไม่ออกไปไหน เพราะโรเซลเป็นห่วงพ่อ พ่อก็เลยต้องใช้วิธีนี้แทน โรเซลที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เข้าใจความรู้สึกของพ่อมากขึ้น ในเช้าวันต่อมา เอากับลิศก็ได้มารับทั้งสามคนไปเป็นข้ารับใช้ ซึ่งก่อนไปโรเซลก็ได้บอกกับพ่อ ว่าเขานั้นไม่ได้เกลียดพ่อหรอกนะ ถึงตอนที่อยู่บ้านเขาจะไม่ได้เก่งอะไรสักอย่าง แต่เขาจะไปเรียนรู้กับท่านเอาให้ได้มากที่สุด และจะกลายเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อหมู่บ้านให้ได้ และสักวันหนึ่งเขาจะขอกลับมาอยู่กับคุณพ่ออีกได้ไหม พ่อพี่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้พร้อมกับที่บอก ไม่ว่าเมื่อไหร่พ่อก็จะรอนะ พวกพี่ๆของโรเซลก็ได้คุกเข่าขอบคุณอาวที่ทำให้โรเซลกับพ่อปรับความเข้าใจกันได้ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ปฏิญาณว่า พวกเขาจะเป็นทหารที่เก่งกาจเพื่อปกป้องท่านอาว
よろしくお願いしますね。僕も頑張ります。よろしくね。はい。